จบไปแล้ว
จบไปแล้ว
จบแบบกระซิบ
ขอดมยาก่อน
เออทุกคน อี พี นี้แบบ
มันเหนื่อยเนาะ
พอจัดเศร้าคือเศร้าทั้งหมด คือทั้งหมด
เออ ทั้ง
แบบ
ไม่ได้พักไม่ได้พัก
ทุกภาคส่วน
มึง
ผ่อน
เหมือนกูไม่ได้ยิ้มแล้วเนี่ยแบบได้ได้กระตุกปากนิดนึง
กระตุกปากตอนชานเจ็ด
อ่านิดนึง
เกี่ยวก้อยกันที่ข้างเมนแล้ว
เออ
เกี่ยวก้อยกันข้างเมนแล้ว
ไม่ ทั้งไม่
แล้วก็แบบอ่ะ
ที่แปลว่าแบบเพลงนี้ที่เพิ่งใช้ด้วย
เมนที่เพิ่งใช้ด้วย
จริงพ่อครูกับน้องเข็มก็นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
เนาะ นิดนึง แต่ที่เหลือก็คือนั่งอย่างเงี้ย
ทุกคนกระดาษทิชชู่เข้าจริง
ก็จริงนะคะซึมซับน้ำตาได้ดีมากนะคะกดลิงก์ตรงนี้ได้
ไม่ไหวอ่ะ ไหน
เหมือนพอมันระเบิดมันก็ระเบิดแบบ
มึง
เออ
ลูกระเบิดที่ฝั่งไทยอะ
จริง
แต่
บอมเบอร์แมนอะ
จริงคือแบบอันนี้คือตุ้มแตกมากแบบ
ระเบิดทุกลูก
Impact สุดๆ อี พี นี้
ระเบิดทุกลูก
แปดว่า Impact แล้ว อีพีเก้า
อันนี้แหละ
ก็ Impact กว่า
น้ำตาน้ำตาไหล
แต่ต้องยอมรับว่า อี พี เก้า เรารู้สึกว่าเป็น อี พี ที่โคตรเจ๋ง
จริง
น่าจะ
โคตร
ดีมาก
พีคที่สุดในในในล็อตแล้วอะแบบ
เนาะไม่แต่ก็ไม่รู้ไงแต่ว่าตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าคือแปดอ่ะมันก็พีคแล้วในแง่ของความสัมพันธ์ของตัวละครถูกไหม
อ่าใช่เพราะว่าความสัมพันธ์มันต้องเดินหน้า
มันเดินหน้าแต่เก้าอ่ะมันพีคมันพีคตรงเส้นเรื่องแล้วก็ปมต่างๆมัน
เส้นเรื่อง
มาหมดเลย
มันมาหมดเลยจริง
ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่แบบมันควรจะมาแล้วแหละ อีพี
อ่ะ
นี้แหละ
มันเป็นโค้งแบบใกล้จะ
ใช่
สุดแล้วเป็นสิ่ง
สุดท้ายแบบ
จริง
ที่ทุกคนรอคอยเนาะเพราะ
แล้วอะไรเงี้ยเนาะทุกคน
จริง
เราไม่เคยรู้จักลำพึง
จริง
ในที่สุด
เลยว่าเขาโดนอะไร
จริง
ก็ได้มีการกล่าวถึง part อ่
ใช
ดีตใน part ของลำพึงบ้างรู้สึกว่า
ใช่
อี พี นี้เป็น อี พี ของลำพึงจริงๆ
อืม
ที่เป็นการเล่าปมเล่าเรื่อง
โห
ความแค้น
ที่มาที่ไปว่าเป็นยังไงบ้าง
งั้นเรางั้นเราต้องไปที่ลำพึงเลย
ไป part อดีตก่อนไป
โห
part อดีตก่อน
ก็เป็นอย่างที่คิดอะว่าว่ามันจะหนัก
ใช่
ก็
หนาสาหัสแบบ
เนาะเหมือนเหมือนแบบมันเริ่มมีหินหินมาเรื่องอะเรื่องลูกเรื่องที่เราเริ่มเห็นภาพนู่นนี่
ภาพแวบแวบ
ใช่ใช่
นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็พอจะเริ่มเดาๆกันว่าแบบเออมันจะต้องดูมีอดีตที่ดูจะต้องเกี่ยวกับ
หนักหน่วงเนาะลูกใช่
ลูกเขาแน่เลยแล้วความสัมพันธ์มันดูน่าจะต้องแบบยุ่งยากหรือเปล่าตอนแรกกำลังคิดว่าแบบคองขวัญเป็นใครแล้วแม่เข็มเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ เออ
แบบไม่ไม่รู้ว่าเขาจะมาในเวไหนนึกว่าแย่งกันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เอออะไรอย่างนั้นแต่พอมัน
ไม่ได้แย่งเลย
ออกแต่พอมันออกมาแบบเนี้ยเราเรารู้สึกว่าเออมันก็สมเหตุสมผล
เออ
มากๆเนาะ
ในในแง่ที่ว่ามันมีความหนักแน่นของเหตุผลที่ทำให้ตัวของลำพึงอะ
เขาสาปแช่งเจ็บแค้น
ถึงแบบว่าผูก
ผูก
ขนาดนั้น
ผูกใจเจ็บแล้วก็
ใจเจ็บมาก
ทั้งโคตร
แค้นมาถึงขนาดนี้แต่อันเนี้ยเราก็เราแต่แต่เรารู้สึกว่าเราดูแล้วอะเราเข้าใจทุกตัวละคร
อืม
เลยนะที่
ว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี
ที่ทำไมเขาถึงทำแบบนี้อ่ะแน่
้ แม่นายฉันก็เข้าใจ
แน่นอนว่าแน่นอนว่าถ้าเราเอาเลนส์ของปัจจุบันไปมองอ่ะแน่นอนว่ามันมันไม่ถูกหรอกมันผิดแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเลนส์ในช่วงเวลาไทม์ไลน์ของเรื่องไปมองอ่ะคือมัน
อืม
ถ้ามันมีอย่างนี้จริงๆในในแง่ของตอนที่เราแบบเรียนประวัติศาสตร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมัน
ใช
มั่นชนชั้นไง
มีเรื่องของการที่แบบว่า ชนชั้นแล้วก็แบบ
มันเป็นการ
ความสำคัญของเนื้อเลือดเนื้อเชื้อไขที่เป็นผู้ชาย
นั่นอะ feel แบบเหมือนแบบเราอ่านประวัติศาสตร์ยุโรปอะถ้าตระกูลนี้มันขึ้นมามันจะมีอำนาจมากกว่าฉันฉันก็ต้องกำจัดมันไปก่อนเพื่อที่จะ
ใช่
ให้อำนาจมันอยู่ในครอบครัวของฉันอะไรแบบเนี้ยซึ่ง
อืม ยิ่งในบริบทประวัติศาสตร์ไทยมันก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลเนาะที่เขามีหลายเมียเพราะว่าแบบเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
สายเลือด
อันนั้นอันนั้นด้วยอดีต
ลูกช
ด้วย
ใน
ายอะไร
อดีต
ในยุค
เงี้ย
ในยุคนั้นใช่
นั้นเนาะมันมัน เขาเรียกว่าไงมันเกือบจะเป็นเรื่องปก
บริบทของสังคมและวัฒนธรรมนั่นแหละ
ปกติ
เออ
ในการที่จะแบบมีเมียหลายคนอะไรแบบเนี้ย
หลายๆคนในในอดีตแบบเราต้องแบบเอาเลนส์ในอดีตไปมอง
เออ อ่าถ้ามองแบบเลนในอดีตก็คือไอ้เรื่องแบบมีภรรยาเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออมัน
มันก็เป็นเรื่องปกติ
มันเป็นแบบ
ครอบครัวใหญ่มีอำนาจไง
เออด้วยความแบบเรื่องเชื้อสายแหละเนาะ
ใช่
เรื่องลูกเรื่องอะไรเพื่อที่จะสืบสกุลให้มัน
ใช่
ใช่ตระกูลมัน
อยู่
แล้วก็
มั่งคั่ง
ต่อไป
feel แบบสังคมปิตาธิปไตยอ่ะ
อืม
อืมผู้ชายเป็น
ผู้ชาย
ใช่มัน
ใหญ่
เป็นใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใหญ่อาจจะเป็นแบบนี้
เมียคนไหนที่มีลูกชายก็จะต้องอาจจะได้เป็นที่ favor
โดนอุ้มชู
อ่า
ของของสามีมากกว่า
อืม
อืม
แล้วยิ่งพอมาในเรื่องเนี้ยเขามีเมียสามคนถูกไหม
อืม
เมียแรกก็คือในแม่ในแม่เนี่ยก็คือเป็นเมียเออแม่นาย
แม่นาย
เมียหนึ่งเมียหนึ่ง
แม่นะเมียหนึ่งเมียถูกต้องเมียแต่งแบบ
เมียออกงาน
สถานะเท่าเทียมกันถูกต้องเป็นที่เชิดหน้าชูตาแต่ปัญหาคือไม่สามารถมีลูกที่สืบสกุลได้เพราะ
สามครั้งแล้วว่า
สามครั้งแล้ว
พอมี
ก็ตาย
ก็ ตายไม่ไม่ไม่สมบูรณ์แข็งแรงด้วยด้วยอายุแม่นายที่เขาเอ่ยถึงว่าแบบอ่ะแม่นายอาจจะมีอายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่ะอ่ะมีอายุเยอะแล้วเพราะว่าลองลองฟังจากที่ตัวของลำพึงพูดอะลำพึงท้องตอนอายุยี่สิบเอ็ดซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองในอดีตอะถือว่าค่อนข้างช้าเพราะว่าสมัยก่อนอะ
อ่ะยี่สิบเอ็ด
สิบ
เขามี
สิบ
แปดสิบ
กันไหว
มีกัน
เก้าเออ
ใช่ไหม
วัยแบบสิบห้าสิบหกอะไรอย่างเงี้ยก็
ห้าสิบหก
อืม
คือมีแล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยยี่สิบเอ็ดก็ถือว่าช้าสำหรับลำพึงแล้ว
อืม
อืม
จริงแล้วพออย่างตัวพี่ไอ้หญิงอย่างเงี้ยก็คือแบบอายุเยอะแล้วแม่นายคือ
แม่นายคือถือว่าเป็นอายุเยอะแล้วที่จะมีลูกตอนนี้
ใช่ซึ่งแบบเสี่ยงมาก
แล้ว เสี่ยงแล้วด้วยแบบสมัยก่อนต้องบอกว่าการทำคลอด
การแพทย์อะไรอย่างเงี้ย
การแพทย์มันมันไม่ได้แบบเป็นอย่างทุกวันนี้ที่แบบอายุเยอะแล้วยังสามารถ
เออแบบไปฝากไข่ผสมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มี
ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ แต่ว่าตอนนั้นน่ะคือโหยเอาจริงๆแล้วอะหมอตำแยอย่างเงี้ยคือความเก่งกาจหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องไอ้นี่เหมือนกันเนาะ
อืม
ใช่มันอาศัยประสบการณ์ความชำนาญมันก็ไม่ได้มีหลัก
อืม
อืม
การอะไรอย่าง
ใช่ แล้วด้วยอายุเอยอะไรเอยก็อาจจะ
จริง
ทำให้แบบแบบลูกที่เกิดออกมาไม่ได้แข็งแรงแต่แรกอะไรอย่างงี้เนาะด้วยยุคสมัยอะไรเงี้ย
การบำรุงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จริง
ก็เลยแบบสูญเสียไปเทียบกับลำพึงที่เขายังอายุถือว่าก็ยังน้อยอยู่สมมติว่าแบบยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย
ยี่สิบ เออ
การแบบคลอดออกมาก็คืออาถือว่าลูกก็สมบูรณ์แข็งแรงแต่ว่า
ใช่ใช่
ตัวเขาเองอ่ะ
และด้วยแบบเหมือนหลักการแพทย์อะมีประวัติเคยแท้งอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นหมดลูกมันก็อาจจะแบบ
มันก็มีโอกาส
อ่าไม่แข็งแรงเออแล้วอย่างตัวลำพึงเองที่จริงๆแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วอะว่าเขาควรจะต้องทำยังไงคือเขาไม่ได้คิดว่า
ไม่ได้แข็งแรง จะมักใหญ่ใฝ่สูงที่จะเอาลูกฉันไปแย่งชิงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จริง แล้วแล้วจริงๆคือเขาตั้งใจจะพาลูก
หนีไปด้วยซ้ำ
หนีออกไปด้วยซ้ำแต่ว่ามันไม่มีใครที่จะมารู้จิตใจเขาได้อย่างตัวแม่นายเองก็คือด้วยความที่ทั้งเสียใจที่เสียลูกตัวเองไปและ
และกลัวด้วยเนาะ
แล้วก็กลัว
กลัวโดนแย่ง
ความสำคัญ
ตำแหน่งเอยอะไรเอยแล้วก็ถ้าเขามีลูกอีกตัวเองต้องตกแน่ๆเลย
น่าจะได้แต่งเออน่าจะได้แต่งตั้งเป็นอเจ้าอะไรสักอย่างแน่
อะไรอย่างนี้ไหมเพราะว่าขณะที่ตอนที่เขาแบบท้องอยู่อ่ะเขายังรู้เลยว่า
เออ
สามีเขาอะ ไปหาลำพึงตลอดทั้งๆที่จริงๆแล้วตัวเขาก็ท้องเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย่
ใช่ ใช
มันก็มันเลยมีความคุกรุ่นมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะไรเงี้ย
ๆอืม
จริง
พอมารู้อีกว่าลำพึงโกหกว่าแบบอ้าวลูกไม่ได้แท้งนี่ มีลูกแล้วจะไปไหนจะจะยังไงอะไรเงี้ยคือนางก็คงแบบระแวงไปหมด
อืม อืม
คือบริบทของแม่นายก็คงจะ กลัว
กลัว
เออกลัวโดนแย่งชิงตำแหน่งอำนาจของเขาด้วย
มันสั่นคลอนไง
จริง
แล้วก็อะไรหลายๆอย่างเนาะ
เข้าใจเข้าใจฉันเข้าใจทุกทุกคนเลย
ก็ ก็ก็ก็เข้าใจในมุมนั้นแต่ถามว่าสิ่งที่เขาทำมันโหดร้าย
อืม มันก็
มันก็โหด
ไหม
ไม่ใช่ไง
ร้ายมันก็ไม่ถูก
มันโหดร้ายมาก
มัน
การ
แบบ
ก็คือมันก็สมควรกับที่เขาได้รับคำสาปแช่งแล้วนั่นแหละ
ที่แบบไปผลัก
ใช่แล้วมันก็คือสิ่งผลที่เขาได้รับก็คือเขา
เออ
อืม
โดนไฟเหมือนไฟคลอก
จริง
ก็
ใช่
ตายไป
คือแบบทุก
ทั้งผัวเมีย
ทุกทั้งโคตรอ่ะเอางี้
ทุกคนก็
จริง
ดีกว่า
คือ ทุกทนทุกทรมานตายแบบ
ใช่
อืม
ทรมานอะ ตามที่แบบได้สาปแช่งไว้ส่วนตัว
ใช่ ส คคนางกับ
คาคานางกับคองขวัญ
คองขวัญอ่ะอันเนี้ยเราก็เข้าใจนะคือ
โห
เหมือนลูกจะเสียไปสองคนแล้วไหมอ่ะ
ก็เหมือนที่เขาพูดถึงว่า
เออ
ลูกลูกเหมือนเหมือนเหมือนบอกเขาว่าไปอยู่กับกับตายายซัมติงใช่ไหมแต่
แต่จริงๆแม่
เออ
จริงๆก็คือแม่นายอ่ะแบบ
นายแบบ
ใช
ทำให้เสี่ย
เออทำให้แบบเสียไปจากไปอะไรเงี้ยเขาก็เลยคิดว่าเขาต้องปกป้องลูกคนนี้
กลัว
และบ่าวเนาะ
แล้วก็น่าจะต้องตัวเองด้วย
จริง
เออแต่ว่า นั่นแหละ คือเราเข้าใจในมุมของคาคานางกับกับเจ้าของขวัญเหมือนกันที่
ต้องโกหกไป
มันกลืนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
เออมันแบบคือมัน
มันคนกลางอ่ะเนาะนึกออกปะ
เออคือ คือถือว่าก็รับรู้
แต่ก็พูดไม่ได้
แต่ทำอะไรไม่ได้
น้ำท่วมปากอยู่อะในการที่จะพูดความ
น้ำท่วมปากเออ
เออ
จริงไปถ้าเกิดว่าพูดความจริงไปมันก็จะส่งผลต่อตัวเองแล้วก็บ่าวไพร่ลูกอะไร
ก็ตายเออ
เออคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบ
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
จะจะเป็นยังไง
สามีจะปกป้องกูได้ไหมอ่ะกูไม่รู้เลยอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าแม่นายจะทำอะไรได้อีกบ้างคือ
ใช่
ยากยากสำหรับเขาเหมือนกันแต่ว่าพอมองในมุมลำพึง สงสารทั้งหมด
สงสารเข้าใจเลยว่าความแค้นที่มันถูกสั่งสมมา
คือ
คือไม่ได้แฮปไม่ได้แม้จะเอาไปสลับอะนึกออกปะ
ใช่เออตอนแรกเข้าใจว่าแบบ
ใช่
เออเอาไปเลี้ยงเออ
ขโมยลูกเออเอามาสลับหรือเปล่า
คือแบบมึงไม่มีกูกูมึงก็ไม่ต้องมีแบบ
มึงจัง จังหวะแบบตรงท่าน้ำแล้วโยนกู
โยนลงน้ำ
เฮียพีคมาก
แบบ เชี่ยโหดมากโหดมากจริง
โหดมาก
เนี่ยพี่หญิงเล่นโคตรดีอะ
เออคือเขาเล่นแบบ
เล่นดีทั้งหมดเลยอะเซตเซตเนี้ยแบบโหโหดมาก
ร้องไห้สั่นไปหมด คือพอลำพึงแบบแตกสลายขนาดนั้นแล้วเราแบบรู้สึกแบบ
เข้าใจเนาะว่าเขาต้องเจออะไรมาบ้างแบบจนมาถึงตอนเนี้ย
เข้าใจเข้าใจมากอะ มึง อุ้มท้องเนาะ
นี่ชอบสายตาพี่หญิงมากเลยอะตอนที่เขากำลังเล่าเรื่องอะแบบสายตาเขามันจะมีความเสียใจอะไรสักอย่างอยู่แบบแต่กูก็ต้องกูกูกูเดินมาไกลแล้วอะแบบมันมันก็ไม่อยากเราต้องเสียอะไรอีกเลย
มึงแล้วมัน แล้วมันเป็น feel แบบทั้งทั้งเรือนที่รู้ความจริงทั้งหมด
ใช
แต่ไม่มีใครพูด
่
แต่
อะไรได้
ไม่มีใครพูด
ไม่มีใครสักคนหนึ่งแม้แต่หนึ่งอะที่ออกมาปกป้องลำพึงเลยอะมึงแล้วลำพึงก็คือ feel แบบทาสคนหนึ่งที่ไม่ได้มีปากมีเสียงอะ
แล้วมาแล้วแล้วแบบคนที่ตัวเองแบบหวังว่าจะช่วยได้
ก็ไม่ได้เป็นแบบที่คิด
ก็ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดมันเลยแบบมันคงแค้นไปหมดอ่ะ
ใช่
ใช่
มันไม่เหลืออะไรแล้ว
อย่างแบบคาคานางกับเจ้าของขวัญจริงๆก็คือเห็นมันดันแล้ว
รับ
เป็นคนที่รักกันเนกออกปะคนที่เคารพ
เจ้า เออเป็นคนที่รู้สึกแบบเออเคารพแล้วดูจะแบบเชื่อใจ
เชื่อใจ
แล้วแบบดันมามามันคือแบบคาคานางกับไอ้เจ้าของขวัญเห็นถ้าสมมติแอบเห็นแล้วไม่ได้พูดอ่ะไม่เป็นไรแต่มันแบบมันดันลำพึงมัน
กรีดไงเรา
มันดัน
เห็นไง
เออถ้าแล้วพึงมันเห็น
ว่าเขาอะรู้ แล้วพอแบบขอความช่วยเหลือแต่กลายเป็นว่าคนที่เราคิดว่าเขาจะช่วยเราอ่ะเขากลับแบบ
ไว้ใจที่สุดเออ
ไม่ได้ทำแบบนั้นอืม
ไม่ช่วย เออมันก็เลยกลายเป็นความแบบโกรธแค้นเพราะว่าสิ่งที่เขาได้รับมันมันหนักหนามากๆมันหนักหนามากจริงๆนะคือ
จริง แล้วถูก
ลูกก็เสียโดนโดนแบบใส่ความ
ใส่ความเรื่องสูบฝิ่นอะไรอย่างนี้อีก
สูบฝิ่น ว่าเป็นบ้าแบบคลั่งอะไรไปทำร้ายลูกคนอื่นอะไรแบบเนี้ยคือทุกความผิดมันกลายเป็นกูคนเดียวอะทั้งๆที่จริงๆกูไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ ใช่ ไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นสมการความเลวร้ายอันนี้
แม้แต่แบบ หนึ่งอะคือ
จริง
มันเจ็บปวดนะ
ใช่
จริง
เออ
มันเลยแบบ
มันเป็นคนที่พูดไปก็ไม่มีใครเชื่ออีกแล้วอะทั้งๆที่จริงๆแล้วความเป็นจริงคือทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่ามันคืออะไรอะเออเราเลยแบบ
เพราะ
แล้วการสาปแช่งด้วยความแค้นนะ
สงสารมากเลยอะ
เออ
มึงมันมันแบบ
มันรุนแรงมาก
สำเร็จผล
เราเลยเข้าใจในความแค้นของเขามากๆว่าอะไรมันผูกใจเจ็บมาสี่ร้อยปี
อย่างรวดเร็ว
จริง
ทำให้มาเกิดจนถึงแบบยุคเขมอะ
จนแบบ น่าจะเหลือเข็มสุดท้ายแล้วอะที่เขาบอกว่าแบบ
เออมันจะพ้นไปแล้วเออความแค้นกูอะจะไปแล้วอะไรเงี้ยเนาะ
เหลือมึงคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยกูจะได้ไปสักที
อืม
ซึ่งเออมันมันยิ่งใหญ่มาก
เนาะ
สะใจ
ทุกคน
แล้วชอบมากชอบมากชอบมากอีกอย่างหนึ่งก็คือนักแสดงทุกคนแสดงก็คือดีมากโหด
มากๆกับการแสดง โหดมาก
ดีมากแม้กระทั่งเจ้าเจ้าของขวัญอะไอ้เจ้าน้องเด็กของขวัญอะ
มาก เจ้าของ เนาะ
คือเก่งมากเลยทุกคน
บ่าวไพ่ก็ดีเนาะแบบ
จริง
เออทุกคนแบ
มันดีไปหมดเลยอะ
เนาะแล้วชอบมุมกล้องด้วยนะมุมกล้องตอนที่เข็มจี
บดีมาก เข็ม
โดน
รา
ตื่นขึ้น
เคียน
เข็ม
มา
ใช่ปะ
เข็มตื่นขึ้นมา
เออเออ
เข็มตื่นขึ้นมาแล้วก็ให้เห็นว่าให้มาเห็นอะไรแบบใช้ที่เป็นแบบ first person point of view แบบมองแบบตามที่ตัวของเข็ม
เออ เออจริง
เล่า
แล้วแบบเออดีมากเลยทุกคน part อดีตก็คือแบบสุดยอดไปเลย
เนาะ
อย่าง
ทำให้เรา
พี่
ที่แบบ
เข้าใจตัวละครแบบ
อย่างที่หวังคาดหวังไว้เลย
พี่
สุดๆเนาะ
อะว่ามันจะต้อง
หญิงพี่เต่าคือสุด
สุดมาก
จริงทุกคนแสดงเก่งมากสั่นไปหมดอะ
และ กรีนแบบกรีนตอนข้างแบบ
เนาะ
เขาเล่นแบบ
ทั้งตัวเลยอะ
ทั้งตัว
ใส่เต็มมากแล้วตอนที่เขาเห็นลูกเขาโดนโยนลงไปแล้วแบบ
โอ้โหแบบ
โอ้โห
มึงคือหัวใจ
กรี๊ดอะมึง
มึง
สลายมากคือแบบ
คือแบบว่า
คนดูแบบรู้สึกรู้สึกเข้ามาแล้วว่าแบบเชี่ย
แผด
โหดร้ายมากอ่ะเออ
คือไม่คิดว่าแบบพี่หญิงจะโหดได้ขนาดนั้นมึงบอกว่าตอนแรกก็นึกว่าเอาไปเลี้ยงเองอะมึง
จริง จริง นึกว่าแบบเอาไปสลับลูกแบบ
เออเอาไปสลับเลยอย่างเงี้ยนี่มันลูกกูมึงมึงแทงแล้วมึงบ้าอะไรอย่างเงี้ย
นี่มันลูกกูลูกมึงตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มึงอันนี้คือแบบพีคไปอีกคือ
เนี่ย
มึงไม่มี
ศูนย์กันทั้งหมด
กูไม่มีมึงก็ไม่ต้องมีแบบ
อ๋อ
เออ
สุดยอด
โหด
โหด
มาก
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 จริง
แม่นายของเรือนอะมึง
จริง
part อดีตก็แบบเข้มข้นมากเลยทุกคน
เข้มข้นมากโหแบบให้เวลากับ part เราเราชอบตอนที่เขาให้เวลา take time กับการ
ให้เลย take time
อืม
เล่าเรื่อง part อดีตที่
เนาะไม่เร่งที่รอคอยอ่ะ
ถือว่าแบบ จริงแล้วก็
สมกันเราคอย
สมกับเราคอยคือไม่ไม่สั้นเกินไปแล้วก็ไม่ไม่ยาวเกินไปแบบ
ครบจบ
อืม
จริงแล้วก็
ปฐมบทความแค้น
เข้าใจถึงทุกปมปัญหาที่เกิดขึ้น
จริง เนี่ยแต่ว่าให้คิดว่าแบบเราจะทำยังไงดีนะให้แบบ เจ้า ลำพึงหายหายแบบ
กูคิดไม่ออกเลยเอาจริงๆว่า
แบบปลดปล่อยแบบยอมที่จะแบบให้เข็มใช้ชีวิตอะมึง
มึง กูแล้วพอแล้วพอพอคิดอย่างนี้ก็คือเห็นภาพพี่พี่แม่นายเอาลูกทุ่มน้ำกูแบบแล้วมันจะขายแค้นได้ยังไงวะแบบมึง
คิดไม่ออกอะ เออ ใช่ คือคือแบบรู้สึกว่าแบบ
มึงเห็นเข็มเข็มจีราปะแบบคือหมดอะไรตายอยากแบบมึงเอาเถอะแบบ
หุยมันยากอะ
อ่า
หมดแล้วหมดแรง
คือคือเหมือนเหมือนเข็มก็ก็คงเข้าใจ
ปงอ่ะแบบ
ว่ามันเพราะอะไรทำไมเขา
เพราะอะไร
อืม
ถึงผูกใจมาขนาดนี้
เราจะให้กูทำยังไ
เออเอา
เออ
ง
ชีวิตกูไปเถอะถ้าอย่างนั้น
ด้วยเออด้วยด้วยความที่น้องเข็มก็อาจจะแบบ
เหนื่อยแล้วอ่ะ
เออกูทำยังไงกู
มันเหนื่อยแล้วว่าเออแล้วแบบผล
มึงเป็นเป็นเราเราก็แบบยังคิดไม่ออกเลยอะว่าจะทำยังไงเขาถึงจะให้อภัยเราได้วะ
เออ
อืม
เพราะมันเป็นเรื่องที่แบบ
อย่าง
ใหญ่
ใหญ่มาก
เงี้ย แล้วแบบมึงไปเห็นด้วยตัวแบบไปเห็นด้วยตัวเอง
เราเออเราเห็นแล้วอะว่า เพราะอะไรอะเราเลยรู้สึกว่าแบบเออมันยากจริงๆนะ กับ คนคนหนึ่งที่จะแบบมายกโทษให้
จริง
เพราะ
ไม่รู้เลยอะฉันเดาไม่ถูกจริง
ไม่รู้ว่าจะปล่อยวางยังไงเอางี้ดีกว่า
ๆอื
จริง
ม
แต่ก็อยากอยากลุ้นเหมือนกัน
นั่นสิ
เออเอออยากรู้เหตุ
ว่าว่าเส้นเรื่องเขาจะแลนยังไงให้ทุกอย่างมันคลี่คลายอะเนาะ
อืม ใช
อืม
่
สุด
และ อี พี นี้นะพอหนักหน่วงจาก part อดีตเนี่ยพอมา part ปัจจุบันเนี่ยโอ้โห
ต่อเนื่องเลย
ๆโห
จากกันกี่คนต่อกี่คน
โอ้มาเลยกลับมาที่ยายสี
เริ่มที่ยายสีก่อนเลย
อื
อย่างที่เราคิดนะว่าเขาน่าจะเป็นช่วงอ่อนแอของเขา
ม อ่าใช
ใช่แต่
อะน่าจะปุ๊บไปตอนนั้น
่
ว่าอันนี้ก็คือเขาเขาก็เล่าแหละว่าจริงๆแล้วอะ
น่ะ เออเป็นโรคหัวใจ
จากไปก่อนแล้ว
จากไปก่อนแล้วตั้งแต่ feel feel ตั้งแต่เขียนจดหมาย
อ่าน่าจะเขียนจดหมายจบ
ตั้งแต่ อีพี ที่แล้วแล้วก็แบบขาดใจปุ๊บ
แต่
ลำพึงก็เลยอาศัยจังหวะนี้ในการสิงร่างแล้วก็
อืม
แล้วก็ทำมาเป็นสร้างซีนในการที่เอาเปียกปูนมาให้พ่อครูทุกวันเกิด
โอ้ ชอบตั้งแต่ย้อนไปถึงตอนที่พ่อครูเคยได้รับ
ใช่ใช่เออเออพูดถึงตอนนั้นก่อนเนาะตอนเปิดอี
เออ
พี มาตอนที่เป็น part อดีตที่เล่าถึงตอนพ่อครูก่อนที่เป็นหมอธรรมแล้วกับยายศรีทุกวันเกิดจะต้องเป่า
จริง
อืมขนม
เป่า
เออ
เปียกป
หนมเปียกปูน
ขนมเปียกปูนที่ยายสีทำมา
ูน
เราชอบมากเลยตอนที่ยายศรีเกาะแล้วบอกว่าอยู่กับยายไม่ต้องเข้มแข็งมากก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ให้ เออจริง คือเราสามารถแบบร้องไห้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแบบเออเราไม่ต้องแบบเข้มแข็งตลอดเวลาเนาะ
จริง เราชอบนะ เราชอบนะกับการที่เขาดีไซน์ character พ่อครูเป็นแบบเนี้ยคือโดยทั่วไปแล้วว่าเวลาที่มันมีซีรีส์หรือละครที่เป็นเหมือนจอมขมังเวทมันจะมีแต่ความแข็งแกร่งความ
อืม
ใช
อืม
น่าอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมัน
่ มันจะไม่มีมุมที่เราจะได้เห็นว่าเขาแบบ
มุมละมุมอ่อนไหวมุมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออช่วงเวลาเขาเหนื่อยหรือท้ออะไร
อืมอืม
จริง
เงี้ยมันเป็นยังไง
มันเลยมันเลยทำให้คนดูอย่างเราอะรู้สึกรู้สึกอินไปกับตัวละครพ่อครูเพราะว่าเขาก็คือเออเขาเขาคือคนคนหนึ่งเขาไม่ใช่จอมขมังเวทอะนึกออกไหม
เขาก็เป็นคนบ้างเนาะมี part คนนะ <laughs> มี part ขมังเวทอ่ะไม่ใช่
จริง
เขายังมีความ
ไม่ใช่ไอรอนแมนอ่ะ
ความแบบเศร้าโศกเสียใจมีความรักมีความผิดหวังอะไรเงี้ยคือมัน
อืม
อืม
เกิดขึ้นกับ
คนคนหนึ่งมนุษย์คนหนึ่งอะเนาะ
คนคนหนึ่งได้จริงมันเลยมันเลยยิ่งทำให้
อินอะ
อินกับตัวพ่อครูมาก
เออเนาะอิมแพกมาก จริงนี่คือแบบน้ำตาจะคลอตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นเลยอะ
ตั้งแต่ต้น จริง
คือรู้สึกแบบดูแล้วแบบนึกถึงแบบ ยายนึกถึงแบบแบบผู้สูงอายุแบบเนาะ
แบบเราแบบญาติผู้ใหญ่ของเรา
เออคนในครอบครัวอะไรเงี้ยคือแบบเหมือนกับพ่อครูเขาก็พอคิดมาคือเขาก็เหลือแค่ยายสีคนเดียวที่เขาจะแบบ
นี่นี่คิดว่าถ้าเรื่องเส้นเรื่องเล่นให้แบบแยกสีเสียเพราะลำพึงอ่ะกูไปเห็นเวลากูคงอยู่ไม่ได้แบบมากๆอ่ะ
เป็นผู้ใหญ่ จริง
แบบมันหนัก
เออ
ตอน
ไปอ่ะมึง
ตอนที่น้องไม่กล้าเดินเข้าไปในงานคือกูเข้าใจมากเลยอะว่าแบบ
มึงก็ทำไม่ได้มันจะมองหน้า
คือคือคือเขาโทษ โทษเขาโทษตัวเองอะมึงเพราะว่าแบบ
ทั้งหมู่บ้าน มึง
ยายสีคือ
คนที่ทุกคนรักเออของหมู่บ้านอ่ะ
หมอทำขวัญของหมู่บ้านนี้อะ
เนาะแล้วเป็นเหมือนแบบเป็น
เป็น
ผู้หลัก
แม่ใหญ่
ที่เคารพ
ผู้ใหญ่เออ
อ่ะเป็นแม่ใหญ่
เออแล้วแล้วแล้วเขาเห็นแบบพ่อครูที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะมันแตกสลายอะมึง
จริงเพราะเพราะไม่เหลือใครแล้วไง
เออคือพ่อครูคือแบบมียายสีเป็นแบบ เหมือนเป็น คนเดียว
ร่มโพร่มไทร
เออที่เป็นแบบผู้ใหญ่ของเขาที่เขานับถือเคารพนับถือในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือก็รู้สึกว่าแบบ เออเข้าใจในน้องเขมที่แบบไม่กล้าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เออจนแบบลุงชัยออกมาบอกอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
อืม เนาะ
เออมันไม่ได้เกิดจากเรานะอ๋อไม่สิ
มัน
ลุงชัยออกมาเรียก
เราใช้เอา
เออใส่มา
ก่อนว่าไม่มีใครโทษ
มาเรียก
เรียก
เออแต่ว่ามา
เออ
ตอนที่พระ
รู้ความจริง
จากจาก
บอก
ก็คือจากพระหลวงพ่อเกษม
หลวงพ่อ ใช่ว่าเออเป็นเพราะว่าเสียสิ้นใจไปก่อนแบบขาด
เออ ใช่
หมดอายุขัยแต่ว่าก็ใส่สิ่งล่าง
อืม ใช่แต่ว่าเจ้าตัว
น้องก็ยังรู้สึกเสียใจอยู่แหละกับ
น้องเข็มเองก็
มันก็ติด
ว่า
ใช่
ค้างนิดนึงอะเนาะแบบมัน
อืม
คือน้อง
มันแบบ
ยังไงน้องก็โทษตัวเองว่าการที่กูเขมจีราเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย
มันทำให้เกิดเรื่องวุ่นวาย
มันสร้างเรื่องราวมากมายทั้งตัวทองเอกเองก็
ใช่
หายไปด้วย
จริงเพราะอย่างตอนนั้นนะตอนที่ ซี พี อาร์ คือน้องคือพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้ยาย
พยายามมาก ฝืน
ฟื้นกลับมาแต่มันก็ไม่ทันแล้วไงเพราะจริง
เออจนแบบพ่อครูคือก็รู้แล้วว่าว่าแบบ
มันหมดอายุขัยไป
จริง
เออหยุดหยุดเถอะเขมอะไรเงี้ย
แล้ว
จริง
คือโหยตรงนั้นซีนนั้นดีมาก
จริงแล้วพอตัดมาภาพแบบ
แตกสลายมาก
เสียงเสียงแม่นกน้อยแบบมาเด้
มาเด้อแต่แม่น้องนารินดีมากค่ะ
อโอ้โหแบบ
อิมแพกมาก
แม่
มึงแล้วเราชอบมากนะแบบน่าน่าแบบ
อิมแพกมาก
เมคอัพเขาทำเหมือนแบบ
ใช่เหมือนแบบ
เนาะตัวเทาตัว
ซีดไปเลยอ่ะเออ
ตัวเขียวไปเลยอะ
มึง คือถ้าเอาขึ้นมาแบบนั้นน่ะไม่มีแรงปั๊มหายแบบไม่มีแรงปั๊มช่วยแล้วอะคือคือรู้มันรู้
ไม่มีละ เนาะ
มันรู้แล้วว่าว่าแบบว่าว่าไม่ไม่น่าจะแบบ
อยู่แก่ใจอะมึง ว่ามันมันใช้เวลานานเกินไปอะมึง
ไหวแล้วอ่ะมึง
จริง
คือหมายถึงว่าคนจมน้ำอะมันมันจริงๆมันมีเวลาไม่นานอะ
เนาะเออมันไม่ได้นานอ่ะ
เนาะ
คือเออนั่นแหละมันแล้วมันเป็นทรมานมากอะคือความรู้สึกอะ
เนาะ
รู้สึกว่าแบบแล้วเขาเอาทำขึ้นมาดีจริงๆอะแบบทุกอย่างมันเปิดโคลนมันมันเหมือนแบบบ่อบัว
เละอ่ะ
เออ
บ่อบัวมันเป็นโคลนตมอยู่ข้างล่างอะ
เออ
เละแบบไปหมดเลยยายตัวเทาตัว
คือแบบโห
จริง
เขียว
ใช่
ดี
มาก
แบบดีมากดีมากจริง
มากดีมาก สุดยอด
เนาะ
แล้วแบบเออมันมีแบบ feel แบบชานเจตที่พยายามที่จะแบบโทรหรือนู่นนี่นั่นแล้วพอเห็นน่ะคือทุกคนมันแบบนิ่งสนิททุกอย่างมันแบบมันเงียบหูดับไปหมด
โทษเลยค่ะ จริง แต่เข็มแต่เข็มยังยังคง
เออ
พยายามที่จะทำให้ยายฟื้นเพราะว่าลึกๆเขาคืออย่างที่บอกว่าเขาก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาเขารู้สึกผิดนั่นแหละแต่จริงๆแล้วก็ไม่มีใครโทษเข็มหรอก
เขารู้สึกผิด เออ จริง ไม่มีใครโทษ
สภาพจิตใจ
นะครับ
น้อง
คือคงไม่ไหวมากกับมึงแบบเจออะไร
จริง
อืม
แบบเนี้ยกูคงไม่ไหวอยู่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
น้อง น้องถึงน้องถึงต้องไปไง
ของต้องไปอ่ะแบบ
จริง
เออ
พออยู่แบบมันเห็นนะเนาะ
เนาะ แล้วพอแบบมาเห็นเจ้าแบบเจ้าเอกอย่างเงี้ย
ไอ้เจ้าเอกโอ้โห
เออ
โอ้มึงน้องเล่นกันเก่งมากกูแบบน้ำตาไหลพัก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 
ว่า กูเป็นพ่อแม่กูภูมิใจมากเลยนะแบบลูกกูเก่งขนาดเนี้ยมึง
มึงเก่ง มึงเอาตรงน้อง
เล่นกับพี่กรีนอะแบบ
น้องเด็กมากแหละแบบว่าถ่ายใต้น้ำคือเก่งมาก
กั้นหายใจกันเก่งมากจริง
เออ โคตรเก่งเลยอะลูกแบบโอ้โห
เออน้องน้องเก่ง
และเราชอบนะตรงที่และเขาเขาทำให้ตัวละครทองกับเอกอะรู้สึก อิมแพกกับคนดูมากเลยนะคือวันวันที่เขาหายไปอะเราเสียน้ำตากับทองเอกมากเลยอะจริง
โอ้ทุกคนมันผูกพันเนาะ เสียใจมากเลยอ่ะ คือเรารู้สึกแบบเหมือนเห็นเขา
ตั้งแต่วันแรก
แบบเออแล้วแล้วเหมือนเขาเป็นแบบสีสันนะเขาแบบน่ารักมากๆแล้วแบบคอยดูแลคอยปกป้องเราแล้วแล้วเราเห็นพอเขาแบบต้องจากไปโดยที่คนหนึงแบบไปก่อนแล้วแบบอีกคนนึงอ่ะเออแบบ
เนาะ อีกคนนึงอยู่ไม่ได้
เออบทที่น้องพูดอะคือแบบให้เอกไปเหอะเอกอยู่ไม่ได้จริงๆถ้าไม่มีทองคือกูแบบโอ้ตายแล้วคือแบบน้องเล่นกันเก่งมากแล้วแบบน้ำตาจะแตกสุดฤทธิ์อย่างนั้นนะคือแบบเออคนที่แบบเคยอยู่ด้วยกันผูกพันอย่างเจ้า
อยู่ไม่ได้
เนาะ
บักเจดอย่างเงี้ย
จริง
มันก็ไม่อยากให้น้องไปเพราะว่าพอเขาแบบได้เล่า
โอ้โหเขาเห็นมา
part ที่แบบตอนที่เขาไม่มีเพื่อนอ่ะเขาก็มีแค่ทองกับเอกแบบเล่นกับเขาอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
จนแบบวันเนี้ยแบบน้องต้องแบบจากไปอ่ะมันก็เลยยิ่งแบบเสียใจเนาะเออเจ้าเข็มเองก็แบบรู้สึกโทษตัวเองอีกแล้วว่าแบบ
จริง ว่าเป็นเพราะตัวเองหรือเปล่าที่ทำให้เขา
กูอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
จากไปอะไรอย่างเงี้ย
จริง เขาก็คือแบบรู้สึกผิดยายสีหนึ่งทองเอกอีก
จริง
อยู่ไม่ได้ละต้องขอความช่วยเหลือจากลุงชัย
จะ ใช่ผมต้องออกไปจากที่นี่มึงเพราะเอาตรงว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่เนี่ยเราจะเห็นภาพทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบ
อืมเอออยู่อยู่ไม่ได้ ทุกอย่างที่มัน repeat อะ
เออมันอยู่ไม่ได้หรอก
อืมยาก
มันมีแต่มันยิ่งมันอยู่ในช่วงเวลาที่แบบสดๆร้อนๆฮะมัน
มันเจ็บอะ
แผลสด
ยังแบบ ทำใจไม่ได้
Grief อะจริง
ก็น้องก็เลยเราเราก็เลยเข้าใจว่าน้องเลยตัดสินใจที่จะออกไปจากหมู่บ้านนี้แต
ขอกลับ อืม
่
อืม
อุ้ย
แต่ว่าพ่อครูก็คือแบบ
อืมไม่เหลือใคร
มึง
ไม่เหลือใครแล้ว
แล้ว
กูอะ
จริง
ชอบฉากที่พ่อครูลังไว้มากเลย
ๆนะอย่าไปเลยนะ
ฉันไม่เหลือใครแล้ว
เออแบบเขมอย่าไปเลยนะคือแบบโอ้เราเราเขาแบบ inner ดีมากคือพ่อครูเขายังมี character ของการเป็นพ่อครูอยู่แต่มันมีสายตาที่มันอ่อนไปแบบเยอะ
เนาะ
เยอะมากแล้วก็
เขาเสียใจอ่ะ
ใช่แล้วคือคือเขารู้สึกว่าไม่อยากให้เขมโทษตัวเองว่าสิ่งสิ่งนี้มันเป็นเพราะน้องอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบเออตอนนี้เขาแบบ
ใช่
ไม่เหลือใครแล้วจริงๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าอยากให้น้องเข็มอยู่กับเขาอะไรเงี้ยอยู่กับอยู่ก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่ามันเป็นแบบประโยคแบบอ้อนวอนมากๆว่าแบบเอออยู่ด้วยกันเถอะนะอะไรเงี้ย
อืม ใช่
คือเรารู้สึกว่าพี่เก่งเล่นน้อยแต่ว่า
มันมันสื่อเนาะมัน
อินอ่ะ เออ
อืม
สื่อถึงมาก
มันอินมากๆแล้วพอแบบรวมกับน้ำปิงที่มี inner ของความรู้สึกผิดแล้วก็เสียใจที่น้องร้องไห้อยู่แล้วอะพอมันเป็นประโยคที่มันแบบ
อืม
จริง
เชื่อมกันเราเลยรู้สึกว่า
มันต่อแบบ
มันมัน impact ต่อคนดูอะพอคนดูดูแล้วเรารู้สึกว่ามันเลยรู้สึกเยอะมากว่าแบบเออมันมันเหมือนกับพ่อครูพยายามที่
จริง
รั้งเอาไว้ไม่อยากไม่อยากเสียน้องไปอะไรอย่างเงี้ยอีกคนนึงอะไรเงี้ยส่วนเจ้าเข็มก็
ทำทุก จริง
ก็คิดอยู่ในใจว่าแบบ
เจ็ด
อยากมันต้องไปจริงๆแต่ว่าตอนนี้พี่ก็อ่อนแออะไรเงี้ย
มันต้องไป ใช่ก็เลยใช้จังหวะแบบเช็ดตัวดูแลไปก่อนแล้วก็เขียนจดหมายน้อยทิ้งไว้
อ่ะ ก็ต้องดูแล กลับก่อนเลย
เออโธ่
ลาแล้วลาก่อย ทีนี้แหละเจ้าชาญเจ็ดก็ต้องกลับไปตามเจ้าน้องเข็มอีก
จริง
พ่อครูเหงาเลยตอนนี้ทั้งเรือนเหลือแค่หนึ่งเหลือเพียงหนึ่ง
จริง จริงเพราะไม่ไม่มีทองเอกอยู่แล้ว
อืมก็พ่อครูต้องไปกับกรุงเทพหรือเปล่า
นั่นน่ะสิแต่มันก็จะใกล้ถึงวันเกิดเขมแล้วนะ
อืมนั่นสิ
ใช่เพราะว่าสิ่งที่แบบพ่อครูอาจจะต้องแบบ
ใช่ ไม่รู้ว่าเขาน้องได้คุยอะไรกับพระหรือยัง
ต้องไปตามช่วยเหลือกันอาจ
ใช่หลวงพ่อ
ก็ยังก็
จะยังนะ
เกษมยัง
ยังคิดว่าอยากจะอาจจะยัง
คิดว่าน้องน่าจะแบบ
เพราะว่าเขาเพราะว่าหลวงพ่อเกษมบอกว่าเดี๋ยวเสร็จงานยายศรีก่อนแล้วเราค่อยมาเคลียร์กันเรื่อง
เดี๋ยวเออเดี๋ยวจะมาคุยกันแต่น้องก็กลับ
เออน้องน่าจะรู้สึกแบบอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วเงี้ย
มันอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะต้องกลับไปพักก่อน
มันเป็น feel แบบมึงไม่กูไม่อยากทำอะไรแล้ว
อืม
มันหมดอะไร
ว่าเออ
เออ
ตายอยาก
อย่าอะไร
คือเหมือนเหมือน
มัน
อะไร
เหมือนน้องรู้สึกปลงชีวิตอะกับแบบว่า
หมดอะไรตาย พร้อมคิดว่าน่าจะพร้อมตุ้ยแล้วอะแบบมันไม่ไหว
เออพอเพราะว่าเห็นภาพในอดีตสิ่งที่มันเกิดขึ้นหนึ่งแล้วก็เห็นณปัจจุบันที่มันสูญเสียไปทุกอย่างเพราะเขาก็โทษตัวเองแหละว่าเป็นเพราะกูมาที่หมู่บ้านนี้อะไรเงี้ยถ้าไม่มาอาจจะไม่เกิดเรื่องนี้
จริง
อืมกูกลับเถอะ
ก็ได้ แบบกูอาจจะอยู่คนเดียวตายคนเดียวอะไรอย่างงี้ก็จบอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
มันทุกอย่างตอนนี้มันพันผูกกันไปหมดละ
จริง
นี่คือคิดว่า อี พี หน้าก็ยังน่าจะพีคอยู่
จริง
การกลับไปที่กรุงเทพของน้อง
จะมี
หรือว่า
จะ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 มีผู้กล้ามา
ต้องเจออะไร
หรือว่าอาจจะ
พิชิตหรือเปล่า
หลังทัน
แบบว่า ล้างทันแบบไม่ได้กลับเออใช่หรือว่าอาจจะยังไม่ได้กลับแบบมาล้างทันมาแบบมาหามาแบบมาขอร้องจนแบบสุดท้ายไม่ยอมกลับอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่า
บ่ายสองใช่ไหมตะเกีย
อ่ะเดี๋ยว
รถไฟต้องรอบบ่ายสอง
เอออ่ะ
อืม
กว่าใช่ไหม
เดี๋ยวลองเดี๋ยวรอดู
พ่อครูแบบน้ำตาตกเลยอะพออ่านจดหมายคือสงสารพ่อครู
จริง
แล้วก็นั่นแหละทุกคนไม่รู้อะว่าน้องเข็มจะกลับกรุงเทพสำเร็จไหมถ้าไปแล้วจะไปตามกลับมาได้หรือเปล่าเพราะว่า
จริง
เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องไปด้วยกันแล้วตอนนี้พอทุกคนมัน
มัน
ร่วมหัวจมท้ายไปแล้วอะเนอะคือนั่นแหละ
ร่วมหัวจมท้ายกันแล้วว่า
มันบ่วงบ่วงมันมาผูกกันแล้วทุกคนยังไงก็
บ่วงกรรม
เนาะ
น่าจะต้องร่วมแก้ไปด้วยกัน
นะทุกคน
อืม มารอลุ้นไปด้วยกันนะคะทุกคนสนุกมาก อี พี นี้คือ
จริงน้ำ
พีคมากจริงๆน้ำตาแตก
เงียบมาก
เงียบเป็นการ react ฉบับเงียบเพราะว่า
น้ำตาน้ำตาแตกเลย
เศร้าอ่ะทุกคน อี พี นี้แบบซึมเลย
จริงครับผมนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
เนาะ
อี พี หน้าคิดเห็นยังไงก็เมนกันได้ครับผม
มาคุยกันได้นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย